เว็บไซต์บน MooZiiCart นี้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับผม โอเคครับ ต่อมาจะมาดูฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม ก็จะมีการจัดการข้อมูลบัญชีของผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อรายการสินค้า ติดตามสถานะการสั่งซื้อสินค้าได้ Sofortüberweisung และยังสามารถเพิ่มช่องทางอื่นๆได้อีกด้วย การบริหารจัดการเรื่องภาษีต่างๆ สามารถกำหนดภาษีรายการสินค้าได้ การบริหารจัดการเรื่องการส่งสินค้า สามารถกำหนดวิธีการส่งสินค้าได้หลายวิธี หรือว่าสามารถสร้างวิธีการส่งสินค้าได้เองครับผม แล้วก็จะมีการกำหนดหมวดราคาสินค้าที่แตกต่างกันสำหรับประเทศที่แตกต่างกัน ก็ราคาขึ้นอยู่ที่น้ำหนักครับผม ระบบจดหมายแจ้งยืนยันการสั่งซื้อสินค้าของลูกค้า และจดหมายแจ้งผู้ขาย การจัดรูปแบบการแสดงผลหน้าหมวดหมู่ การกำหนดการแสดงผลได้หลายรูปแบบ การจัดการรูปแบบการแสดงผลของหน้าสินค้า การกำหนดการแสดงผลได้หลายแบบ สามารถกำหนดการซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนสมาชิก รองรับการทำเนื้อหาหลายภาษา เพื่อให้สามารถเข้าถึงกลุ่มผู้ชมขนาดใหญ่ รองรับ SEO หรือว่า Search Engine Optimization คะแนนสินค้าก็สามารถให้คะแนนสินค้าแทนเงิน และกำหนดคะแนนที่ได้รับเมื่อชำระเงินเรียบร้อย สามารถเลือกแสดงสินค้ากับบทความที่เกี่ยวข้องและกดสั่งซื้อได้ทันทีครับผม ต่อมาจะมาดูข้อดีของ MooZiiCart กันนะครับ MooZiiCart ข้อดีข้อที่ 1 ก็คือติดตั้งง่าย มีการติดตั้งแบบ Quick Start ก็ MooZiiCart จะเป็นส่วนเสริมของ Joomla ในการใช้งานก็ต้องติดตั้ง Joomla ก่อนนะครับผม แต่ว่าในตัว Quick Start นี้จะมาพร้อมกับตัว Joomla แล้วก็จะเป็นแต่ละตัวก็จะมีเทมเพลตที่แตกต่างไปนะครับ ก็สามารถติดตั้งโดยในดาวน์โหลดไฟล์ตัวเดียวเลยได้ครับผม แล้วก็ขั้นตอนติดตั้งมีภาษาไทยนะครับ ในส่วนของการติดตั้ง Joomla มีส่วนเสริมมากมายให้ติดตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานครับผม ก็ส่วนเสริมนี่ก็จะพวก Component Plugin หรือว่าโมดูลต่างๆ ที่มีในเว็บไซต์นะครับผม เมนูต่างๆเข้าใจง่ายครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้โดยไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องการเขียนโป โปรแกรม เพราะว่าการสร้างเว็บไซต์ก็จะมี รูปแบบหรือว่ามีปุ่ม button ต่างๆ ให้กด ตามกระบวนการของการติดตั้งแบบ Quick Start นะครับ เมื่อเข้าอันดับแรกต้องทำการดาวน์โหลดตัว Quick Start ก่อนครับ ก็ตัวดาวน์โหลดจะอยู่ในระบบนะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็น Quick Start MooZiiCart แล้วก็ตามด้วยชื่อเทมเพลตก็คือ Photo Star นะครับ อันนี้ก็จะอธิบายว่าเป็นแพ็กเกจตัวช่วยติดตั้ง MooZiiCart Joomla บวก MooZiiCart แล้วก็ใช้เทมเพลต Photo Star อันนี้ก็สามารถกดเข้าไปแล้วดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยครับผม ก็เมื่อติดตั้งเสร็จก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถทำการแก้ไข รายละเอียดสินค้าต่างๆ หรือว่าปรับแต่งเมนูต่างๆ ได้ที่ในส่วนของแอดมินนะครับ โดยการเข้าแอดมินก็เข้าที่path เดิมครับ แล้วก็ slash ว่า administrator ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ส่วนเสริมต่างๆนะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างเป็นปลั๊กอินนะครับ ก็จะมีปลั๊กอินต่างๆ ที่เป็นส่วนเสริม อันนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับผม เราสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดว่าปลั๊กอินตัวนั้นทำงาน แบบไหน แล้วก็เหมาะกับงานที่เราทำหรือไม่ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้งานคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาในส่วนของแอดมินหลังจากที่ดาวน์โหลด ติดตั้ง MooZiiCart เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะแนะนำเป็นการ สร้าง Category หรือว่า หมวดหมู่สินค้าครับผม ก็ในหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามีเมนูต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำเว็บไซต์ ก็จะมี Category Product Order อะไรแบบนี้นะครับ ครับหลังจากที่เรากด เข้ามาใน Category แล้วก็จะมี Category ต่างๆของเรานะครับ ที่มีถ้าเกิดไม่มี ในช่องทางขวาก็จะไม่มีข้อมูลครับ วิธีการสร้างก็สามารถกดที่ New ได้เลยครับผม จากนั้นก็จะมีให้ใส่รายละเอียดนะครับ เป็น Title ก็คือชื่อหัวข้อ แล้วก็เป็น รายละเอียด Short Description นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถใส่ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษได้นะครับ ในกรณีที่เรา สร้างเว็บไซต์ 2 ภาษานะครับผม ในส่วนของ Detail แล้วก็ สามารถตั้งเป็น Public ในส่วนของ Access เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้ผู้ใช้ระดับไหนเห็นนะครับผม ถ้าเราตั้ง Public ก็จะเป็นการทำให้ผู้ใช้ทุกคนสามารถมองเห็นได้นะครับผม ในส่วนของ Category Sorting ก็คือให้เรียงลำดับ ต่อจาก Category อันไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่รูปภาพในส่วนของ Category นะครับผม ก็จะมี Weight Height แล้วก็เลือกรูปภาพได้ครับผม จากนั้นก็ ทำารกด Save and Close ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม ครับแล้วครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับผม ใส่รายละเอียดนะครับ เป็น Title ก็คือชื่อหัวข้อแล้วก็เป็น
ไอ้ MooZiiCart นี่มันคือ
รายละเอียด
เหมือนแพลตฟอร์มที่เอาไว้ขายของเหรอครับใช้แบบขายของลงของขายแบบพวก Shopee อะไรพวกนี้เหรอครับ
Short Description นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถคล้ายแบบหน้าใส่ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษได้นะครับ
ใช่ครับ นั้นครับผมแต่ใช้งานใน Joomla ครับผม
ในกรณีที่เรา
อ๋อ
สร้างเว็บไซต์ 2 ภาษานะครับผม
มีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกไหม
ในส่วนของ Detail แล้วก็
แล้วมันสามารถเอาไปใช้เชื่อมกับ Shopee ได้ไหม
สามารถตั้งเป็น Public ในส่วนของ Access แล้วก็ เชื่อมยังไงครับผม แบบว่า เอา Shopee ก็อยู่ส่วน Shopee เพราะว่ามันเป็นระบบของ Shopee ครับงงไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งครับผม เชื่อมนี่หมายความว่ายังไงครับผม
หมายความว่า ลูกค้า อาจจะสั่ง สิน ค้ามาทาง Shopee แล้ว ก็ เหมือนได้ด้วย แล้วเหมือนเราไม่ต้องทำสองรอบอะถ้าเกิดเราขายของใน Shopee ด้วยแล้วเราขายของในโดยใช้ MooZiiCart ด้วย
อ๋อแบบว่าให้มันเชื่อมกันใช่ไหมครับ
ใช่เชื่อม
ครับ
ดีจะเปิดร้านนะครับมันใช้ได้ไหมอะ
ได้ครับผม
อ่า
ก็จะมีแค่ภาพของข้อดีครับผม ไป แล้วก็ยกตัวอย่างแค่การสร้าง category แค่นี้ครับผม อันนี้แค่เป็นการแนะนำไม่ได้ลงลึกมากมายครับผม
ไอ ที่บอกว่าถ้าเป็น MooZiiCart เวอร์ชัน 4นี่จะมีอะไรเพิ่มบ้างนะครับ ฟังก์ชัน อะไรเพิ่มหรือว่าใช้งาน
อ๋อในส่วนนั้นหมายถึงว่าใช้ได้แค่ Joomla เวอร์ชัน3ครับผม
ด้านไหนเพิ่มนะครับ
ก็ต้องรอพัฒนาให้ใช้ในเวอร์ชัน4ได้ครับผมใช้บน Joomla ครับ
อ๋อ
ผมอยากจะรู้ว่าวิธีการชำระเข้าในหมวดหมู่ไหนใน MooZiiCart ครับ ที่บอกว่า PayPal อย่างนี้มัน
ตรงอันนี้ใช่ไหมครับผม
ครับที่บอกว่า รองรับการชำระหลายช่องทาง เราต้องไปตั้งค่าในส่วนไหนครับ
ในส่วนของเมนูอันนี้ครับผม ชื่อว่าเมนู จะอยู่ในส่วนของ Order Option อะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อ
ได้ครับ อันนี้ผมต้องเข้าใช่ไหมครับผม ผมไม่รู้ว่า แอมผมมีปัญหาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานผมลองเข้ามันไม่ได้ครับเนี่ยฮะมัน error อยู่ครับผมว่าจะลองลบแล้วก็ลงใหม่อยู่ครับผม
แล้วธนาคารแบบนี้ก็คือรองรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สามารถเพิ่มธนาคารได้ครับผม
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
อันนี้เปิดให้ดูไม่ได้นะครับมัน error ครับผม
ได้ครับ
มีใครมีคำถามอีกไหมครับ
มันใช้กับ template ไหนได้บ้างครับตอนนี้
ที่เป็นตัว Quick Start ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
มีอยู่3ตัวครับจะมี Template Helix แล้วก็ Mega Deal ครับแต่ Mega Deal นี่จะเป็นแบบไม่ฟรีนะครับผม แต่ถ้า Template ตัวอื่นก็สามารถดาวน์โหลดในส่วนของ Extension แล้วก็ มาลงได้ครับผม หมดแล้วใช่ไหมครับผม